ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันจะมีอีกไหมครับ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวมันยังคงมีโอกาสที่จะมีพายุมาเติมน้ำในบ้านเราอีกไหมครับผม
มันยังมีโอกาสอยู่ครับจนกว่าตุลาคมจะผ่านไป คือในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่ามวลอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับสมมติว่าอาจจะยังลงมาไม่ลึกแล้วแนวร่องมรสุมเนี่ยยังพาดผ่านอยู่การก่อตัวหรือการกำเนิดของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้หรือมหาสมุทรแปซิฟิกยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่ามันมีการพัฒนาตัวที่แรงขึ้นมีตัวปัจจัยที่สนับสนุนก็ยังคงมีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างเช่นช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับต้องมาดูว่าหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยมันจะมีการก่อตัวขึ้นมาอีก แต่แต่ปีนี้จะมีความถี่ผิดปกตินะครับอาจจะแตกต่างจากหลายๆปีมันจะมีคล้ายๆกันกับปี ห้าสี่ ปี หกห้า เนี่ยนะครับคล้ายๆกันก็เป็นลักษณะของการก่อตัวอยู่บ่อยๆยังไม่พ้นสัปดาห์เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยครับปีนี้ก็น่าจะน่าจะใกล้ๆกัน
หวังว่าให้เป็นแบบนั้นนะครับท่านผอครับ
ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นมันจะมีอีกไหมครับ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวมันยังคงมีมีโอกาสที่จะมีพายุมาเติมน้ำในบ้านเราอีกไหมครับผม
หลายท่านหลายคนก็นะยังให้ความสนใจอยู่ในเรื่องประเด็นนี้นะครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสอยู่ครับจนกว่า ตุลาคมจะผ่านไป นะครับคือในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่ามวลอากาศเย็น แผ่ลงมานะครับสมมติว่าอาจจะยังลงมาไม่ลึกนะครับแล้วแล้วแนวร่องมรสุมเนี่ยยังพาดผ่านอยู่ การก่อตัวหรือการ กำเนิดของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้หรือมหาสมุทรแปซิฟิกยังเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่า มันมีการพัฒนาตัวที่แรงขึ้นมีตัวปัจจัยที่สนับสนุนก็ยังคงมีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างเช่นช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับต้องมาดูว่าหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยมันจะมีการก่อตัวขึ้นมาอีกนะครับซึ่งมันก็จะเป็น ปกติของช่วงนี้ครับ แต่ปีนี้จะมีความถี่ผิดปกตินะครับอาจจะแตกต่างจากหลายๆปีมันจะมีคล้ายๆกันกับปี ห้าสี่ ปี หกห้า เนี่ยนะครับคล้ายๆกันก็เป็นลักษณะของการก่อตัวอยู่บ่อยๆยังไม่พ้นสัปดาห์เลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยครับปีนี้ก็น่าจะน่าจะใกล้ๆกันเพียงแต่ว่าจะไม่ต้องมาดูว่าลูกไหนที่มันจะแรงแรงถึงเป็นพายุนะครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยนะครับก็ยังมี ความโชคดีของบ้านเราอยู่นะว่าทิศทางจากนี้ไปเนี่ย ถ้าจะเข้าจริงๆก็อาจจะเป็นทางด้านแถวนครอุบลราชธานีนะหรืออำนาจเจริญทางด้านนี้คืออาจจะต่ำลงมานะอาจจะต่ำลงมาแล้วก็บางครั้งก็อาจจะผ่านทางด้านแถวปลายแหลมยวนนะครับลงสู่ทางด้าน ทะเลอ่าวไทยนะครับอาจจะเข้ามาทางด้านประจวบ สุราษฎร์ธานีชุมพรอะไรเนี้ยนะครับอาจจะเป็นไปได้ในช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปแต่ถามว่ามันยังหมดไหมยังไม่หมดครับ คิวต่อไปก็อาจจะเป็นภาคใต้เนาะภาคใต้ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า จากทางตอนบนเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่าเคลื่อนผ่านแนวแนวพายุก็จะเลื่อนต่ำลงมาภาคใต้ก็จะต้องระวังไปจนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงจากนี้ไปก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ครับเรื่องของพายุครับ
อืม ภาคใต้ระวังถึงธันวาคม ส่วนภาคอื่น
ครับ
ๆ อย่างภาคเหนือประเทศไทยตอนบน คือระวังจนหมดตุลาคม ถูกต้องไหมครับท่านผอ.
ก็น่าจะสักถ้าให้ให้อันนี้จริงๆก็จะเป็นสักกลางเดือนตุลาคมที่แหละนะครับภาคเหนืออีสานบนนะครับแต่ว่าภาคกลางอย่างเช่นภาคกลางภาคอีสานตอนกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกก็ยังเผชิญฝนไปอยู่ถึงประมาณสักสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ
ความหมดฝนอาจจะไม่เท่ากันนะ
อืม ครับ
ฝนอาจจะไม่เท่ากันเวลาเข้าสู่หน้าหนาวก็จะ ไม่ คนละเวลาอีกนะภาคเหนืออาจจะได้มีความรู้สึกก่อนนะเหนืออีสานบนนะแต่ว่ากรุงเทพมหานครก็อาจจะต้องเผชิญฝนไปนู่นแหละครับถึงพฤศจิกายนนะอาจจะต้นเดือนหรือถึงสักกลางเดือนทีเดียวนะครับ
อืม อืม พูดถึงน้ำท่วมปีนี้ครับท่านผอ. เชื่อว่าหลายหน่วยงานออกมาบอกแล้วว่าไม่มีหนักเท่ากับปี ห้าสี่ แต่ว่า
ครับ
อืม ชาวบ้านในหลายพื้นที่บอกว่า เฮ้ย มันหนักกว่านะครับ คือหมายถึงว่าภาพกว้างใน คนในพื้นที่มันอาจจะไม่หนักขนาดนั้น ท่านผอ. มองยังไงครับ ชาวบ้านบอกเลยว่าไม่
ครับ
ไม่เคยเจอขนาดนี้ มัน มันท่วมลึกท่วมนาน อย่างเงี้ยครับ
คือคือคืออย่างนี้เล่าเล่าให้ฟังก่อนเนาะมันมีหลายปัจจัยหรือหลายตัวแปรเนาะซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องปริมาณฝนกับปีห้าสี่ค่อนข้างจะแตกต่างกันครับคุณน้องนิวคือถ้าเป็นปริมาณฝนปีนี้ก็ต่างกันเยอะเลยนะปีนี้ยังสูงกว่าค่าปกติอยู่เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับณเวลานี้นะครับแล้วหลังจากนี้ไปก็คงจะไม่มากกว่านี้ละอันนี้คือปริมาณฝนที่ตกแล้วก็ฝนเนี่ย ถ้าดูจากการตกนะครับก็ต้นเดือนต้นฤดูฝนนะต้นฤดูฝนเราก็อาจจะมีฝนตกชุกอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่พอมิถุนากรกฎาฝนน้อยลงไป นะครับเพิ่งมามาเพิ่ม กันยาสิงหากันยาตุลานะครับเพิ่มเพิ่มตรงนี้เองนะเพราะฉะนั้นความต่างของฝนที่ต่างกันเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของปริมาณฝนที่ตกมาแต่ว่าในเรื่องของน้ำน้ำน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนหรือไหลอยู่ใน เอ่ออ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีความต่างกันในเรื่องของปริมาณอยู่พอสมควรนะครับอย่างเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยเขารับน้ำอาจจะอารับตั้งแต่ต้นต้นฤดูนะครับอาจจะมีเรื่องของอิทธิพลของพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะรับอาจจะรับเอ่อแล้วก็อาจจะมีการระบายแต่ว่าการอัตราการระบายระหว่างการระบายกับการรับเนี่ยมันอาจจะไม่มันจะอาจจะต่างกันนะครับก็เลยทำให้ในช่วงท้ายๆมันอาจจะระบายไม่ทันนะครับอันนี้ก็ความต่างแล้วก็การระบายน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาถ้าเราสังเกตนะถ้าปีห้าสี่เนี่ย การระบายของของบริเวณเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ถึง สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ทีเดียวแต่อันนี้เราเพียงแค่ สองพัน ถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เนาะตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์นี้อยู่นะครับบวกลบได้นะครับแสดงว่ามันยังมีความต่างอยู่ ก็ก็มีปัญหาอย่างเดียวครับคือ เหมือนเหมือนประสบการณ์ของพี่น้องประชาชนอ่ะก็ยังไม่ได้มีการโทษกันไปโทษกันมานะก็ยังมองว่าคือบางครั้งเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนจากการที่เราบริหารจัดการน้ำที่เอาน้ำไปเข้าทุ่งเนาะบางทุ่งก็ได้รับอย่างปีห้าสี่ทุกคนบอกพร้อมอ่ารับเต็มที่เลยแต่ว่าพอปีต่อมาปรากฏว่าพอรับทุ่งแล้วเขาเดือดร้อนแล้วก็ปีต่อปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างจะมีความต่างซึ่งเราก็ยังยังมาหารือกันอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคือพอทุกคนอาจจะไม่ได้รับน้ำเข้าทุ่งไปปั๊บเนี่ย น้ำก็จะไหลในรูปน้ำเนี่ยเยอะนะเพราะฉะนั้นระดับน้ำการระบายเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำไม่กระจายไปดีนักเท่าที่ควรนะเท่าที่สังเกตนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องมาดูข้อมูลจากทางหน่วยงานที่บริหารจัดการนะครับก็ยังไม่ยังไม่ได้บอกว่ามันจะแบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเหมือนปีห้าสี่คือมันกระจายเต็มทุ่งได้นะแต่ว่าพอปีหกห้ามาปีปีหนึ่งที่เราก็ยังกระจายได้ทุ่งอยู่นะแต่ว่าพอปีนี้ไม่เอาเข้าแล้วพอปีนี้ก็เลยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับการบริหารก็เลยอาจจะทำให้เกิดความอะไรนะมันมันจะทำให้ลำน้ำมีน้ำมันเยอะนะครับอัตราการระบายก็เลยจะต้องมาเพิ่มท้ายต้นท้ายเขื่อนสูงหน่อยครับ
อืมครับผมแล้วอยากจะชวนท่านผอคุยต่อด้วยเรื่องของการสื่อสารอีกนิดหนึ่งครับผมคือแน่นอนครับว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ทำงานอย่างเต็มที่ตัวท่านผอเองเนี่ยก็ออกทีวีทุกวันนะครับเล่าให้
ครับ ครับ
ฟังมาทางออนไลน์ด้วยเนี่ยนะครับพยายามสื่อสารอย่างเต็มที่เลยก็มีนักวิชาการก็บอกว่าจริงๆเราให้ข้อมูลประชาชนเต็มที่แล้วแต่เหมือนประชาชนเองเนี่ยบางบางท่านก็อาจจะไม่เชื่อหรือว่าท้องถิ่นเองเนี่ยไม่ได้มีแนวทางในการบริหารจัดการกับกับภัยพิบัติได้เนี่ยท่านผอประเมินเรื่องของของการสื่อสารการเตือนภัยตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงการรับมือกับภัยพิบัติของภาคประชาชนและชุมชนอย่างไรครับผม
ครับ ครับ อืม เออเนี่ยน้องนิวถามได้ตรงประเด็นมากเลยจุดนี้ พี่ยังมองว่าคือในกรณีการแจ้งเตือนภัยเนี่ยเนาะเหมือนฟังก์ชันของงานน่ะ ต่างคนต่างหน่วยงานก็ทำเต็มที่กับกับภารกิจของงานเนาะแต่บังเอิญว่าเวลาเราไปถึงเนี่ยยังมองไม่ไม่แน่ใจว่าเวลาที่เราส่งข่าวสารหรือข้อมูลแจ้งเตือนเนี่ยเราไปถึงประชาชนได้มากน้อยขนาดไหนแล้วประชาชนได้รับความเชื่อถือขนาดไหนอันนี้เหมือนกับเรายังไม่ได้ประเมินเต็มศักยภาพอะครับว่า เอ่อเวลาเราแจ้งเตือนทุกครั้งเนี่ยมันเหมือนกับมีทั้งข่าวที่เป็นข่าว fake news ข่าวลือเนาะทุกคนพอรับสื่อไปปั๊บเนี่ยก็กระจายแล้วบางครั้งก็ทำให้การระบบการแจ้งเตือนภัยเนี่ยอาจจะขาดประสิทธิภาพได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับเพราะทุกคนแล้วเอามันไม่เกิดมันใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยบางที เอ่อพอเขารับเอามันไม่มีเขาก็ไม่ได้ระวังแต่พอเอาเข้าจริงๆเวลาที่เราวิเคราะห์จากข่าวจริงที่เราจากหน่วยงานราชการพอส่งไปมันก็เหมือนกับว่าช้าไปแล้วครับทุกคนเชื่อในสิ่งที่ก่อนหน้านั้นไปแล้วก็เลยทำให้อาจจะมันเป็นมันเป็นตอนนี้คือระหว่างข่าวสื่อสารระหว่างสังคมโซเชียลกับสังคมของหน่วยงานที่จะเป็น unique หรือว่าเป็นเอกภาพในการแจ้งเตือนภัยเนี่ยครับยังยังอาจจะต้องแบบใช้วิธีการส่งข้อมูลข่าวสารแบบ two way อะครับคือทั้งทั้งต้นทางว่าเออทั้งปลายทางรับแล้วเป็นยังไงมีการตอบสนองยังไงแล้วผล feedback กลับมาให้ทางส่วนกลางได้ทราบบ้างเลยมีการวิเคราะห์จากตัวของตัว center ตัว ศูนย์กลางแล้วเนี่ยเป็นยังไงแล้วทางท้องถิ่นเนี่ยประเมินแล้วว่ามันไม่เกิดเราก็จะไม่ได้ส่งเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกเนี่ยครับจริงๆตรงนี้มันยังเหมือนกับ ข้อมูลที่จากส่วนกลางหรือว่าจากระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นเนี่ยยังยังไม่ดีเท่าที่เท่าที่ควรนะหมายถึงว่าเราเตือนอยู่แต่ว่าในการรับรู้ข่าวข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีหลายช่องทางก็เลยทำให้อาจจะบางครั้งเนี่ยการรับสื่อสารอาจจะไม่ได้ตรงกันแล้ววิเคราะห์อาจจะ เอ่อไม่ได้เหมือนกับเวลาที่เราเราแจ้งเตือนเนี่ยครับเอ่อเราก็ยังเห็นภาพเดิมๆอยู่ก็คือการอพยพผู้ป่วยเนาะบางครั้งเราก็เอ๊ะมันก็ยังมาพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะเราก็คือก่อนหน้าสามวันเนี่ยเราก็บอกนะแต่ว่ามันจะ โฟกัสไปขนาดไหนเท่านั้นเองตอนตอนต่อจากนี้ไปเนี่ยแนวทางก็อาจจะต้อง เอ่อเข้มข้นเรื่องพิกัดหรือโฟกัสจุดพื้นที่ให้มันชัดเจนขึ้นอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งที่ที่กรมพยายามจะพัฒนาหาเครื่องมือนะแต่ว่าอย่างว่าครับการคาดการณ์เนาะการพยากรณ์เนี่ยมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนของมันนะเพียงแต่ว่าเราก็บอกระยะเป็นแนวทางได้ว่าเออขนาดเนี้ยสามวันมันควรจะเป็นยังไงแล้วถ้ามันระยะใกล้เนี่ยมันควรจะ alert เป็นยังไงถี่ขึ้นไหมหรือเอ่อทุกคนจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือยังไงหรือว่าจะต้องวางแผนส่วนไหนบ้างที่เกี่ยวข้องจะต้องเอาข้อมูลเนี้ยไปส่งต่อยังไงอะไรเงี้ยประชาชนพี่น้องที่เอ่ออยู่ในที่ลุ่มต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงแล้วว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์จุดไหนจุดรวมพลจุดไหนอพยพจุดไหนที่จะต้องเข้าถึงผู้ป่วยยังเป็นยังไงอันเนี้ยซึ่งซึ่งอันเนี้ยยังยังคืออย่างอย่างของกรมเนี่ยเรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับก็ยังมองว่าเออมันก็จะเป็นหน้าที่ของภารกิจของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนาะตรงนั้นแต่ว่าเราก็เป็นข้อมูลเพียงต้นทางไงก็เลยว่ามองว่าสื่อสารที่เราออกไปเนี่ยบางครั้งเราก็ สื่อสารตามภารกิจหลักของกรมก็คือทำได้แค่ประมาณนี้ครับแต่ว่าจะให้ไปถึงขนาดนั้นเนี่ยพี่ว่าอาจจะต้องหาการบูรณาการวิธีการอื่นมามาร่วมกันซึ่งจะเป็นประโยชน์มากนะเพราะว่าบางทีเราไม่เราประเมินไม่ได้ครับว่ามัน มันได้ได้ผลขนาดไหนเนาะอันนี้อาจจะต้องมาหารืออย่างจริงจังในเรื่องของระบบการแจ้งเตือนภัยครับ
ครับผม ก็ ก็ถือได้ว่ายัง ยังเป็นโจทย์ที่เราจะสามารถร่วมกันพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะในการบูรณาการการทำงาน
ครับ
เพราะเชื่อว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ทำงานอย่างเต็มที่กันอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ครับท่านผอ.
ครับ ที่จริง
อยากจะ อืม ครับ
ครับที่จริงอยากพูดถึงเรื่องของการแจ้งเตือนทาง Cell Broadcast อย่างหนึ่งเนาะจริงๆข้อมูลพวกนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้มีการวิเคราะห์ร่วมกันน่ะคือการทำงานระหว่างปภเนี่ยเป็นเป็นเจ้าภาพเนาะเป็นเจ้าภาพหลักคือเขามีหน้าที่หลักเลยนะครับตามพรบหรือตามกฎหมายแต่จริงๆกรมอุตุนิยมวิทยาก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับในการทำงานในเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะแต่ในอนาคตเนี่ยการตัดสินใจเหล่านี้อาจจะไม่ได้ใช้คนอย่างเดียวอาจจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ที่ที่เสริมความแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับหรือการประกาศที่เป็นเอกภาพอะนะเพื่อไม่เพื่อที่จะลดเรื่องของของเอ่อโซเชียลที่เป็น fake news ทั้งหลายเนี่ยเพื่อที่จะให้คนไม่ตื่นตระหนกเนี่ยจะทำยังไงอันนี้โจทย์ใหญ่ครับผมว่าตอนนี้เรา panic เรื่องเรื่องนี้มากมากเลยผมยังมองว่าต่อไปคือสื่อเนี่ยอาจจะคือเราอยากจะให้มันมันเป็นแนวทางอาจจะไม่เอ่อเป็นแนวทางเดียวกันเนาะแล้วจะทำยังไงโจทย์ใหญ่ก็คือว่าเออถ้าเกิดมันมีการส่งข้อมูลไปแบบนี้คือการลงโทษหรือกระทำความผิดแบบนี้มันก็ดูก็ค่อนข้างจะทำลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมามองว่าเวลาที่เราจะต้องเอ่อใช้การแจ้งเตือนภัยแบบนี้มันจะต้องทำยังไงถึงจะแบบเหมือนกับจากต้นทางจนกระทั่งแบบแล้วเสร็จนะครับอาจจะมีวิธีการในการบูรณาการอย่างข้อมูลอย่างจริงจังครับ
อืม ครับผม กลายเป็นว่าโจทย์นอกเหนือจากการเตือนประชาชนแล้ว ยังต้องมาสู้กับ Fake News ที่ก็ โอ้โฮ ปล่อยออกมาถี่
ใช่ครับ
ตั้งชื่อพายุแปลก
มันมันมัน
ๆ หรือว่าอยู่ดี ๆ ก็เตือนภัยอะไรมั่ว
อ่า
ๆมานะครับ
ครับ คือมันเป็นอะไรที่เราไม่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 คาดคาดไม่ถึงเหมือนกันนะน้องนิวก็คือเหมือนกับว่าเราก็คือบางทีเอ่อเรื่องของโซเชียลเนี่ยต้องยอมรับเลยนะมันไปเร็วพอมันไปเร็วเนี่ยบางครั้งมันห้ามไม่ได้ครับก็คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้เนาะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโพสต์แต่ว่าคือการฟ้องร้องมันก็กระทำได้ไม่ได้โดยง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่หนึ่งเป็นโจทย์หนึ่งที่ที่ว่าจะทำยังไงให้ระบบแจ้งเตือนภัยเนี่ยเราจะเกิดผลสำฤทธิ์นะครับในการแจ้งเตือนแล้วพอแจ้งปั๊บต้องอพยพนะก็ต้องอพยพเลยครับไม่ใช่แจ้งเตือนเออมันไม่ยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเออเมื่อคราวที่แล้วมันก็ไม่เกิดอะไรอันนี้มันมันก็เป็นอันหนึ่งที่ที่ต้องมานั่งนั่งถกกันพอสมควรเนาะครับ
อืม อืม ครับผม แล้วก็ด้วย ด้วยความที่โลกร้อนโลกรวนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นถี่ขึ้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยประชาชนเองก็ควรที่จะมีความรู้ แล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติ เมื่อรัฐสั่งมาเราเองก็ต้องพร้อมปฏิบัติตาม มันต้องไปกันทุกภาคส่วน ใช่ไหมครับท่านผอ.
ไปด้วยกัน
ครับ มันถึงจะรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ครับ เนี่ย เนี่ยครับพี่ยังบอกว่าในกรณีที่มันเกิดสภาพอากาศที่มันเป็น extreme แบบเนี้ยมันแล้วมันยังจะเกิดอีกเรื่อยๆแล้วเราเอ่อเหตุการณ์บางเหตุการณ์เราอาจจะไม่เคยเห็นเลยเมื่อในอดีต แต่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ก็ได้อาจใกล้เนี้ยนะแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่แน่ใจแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะเห็นชัดๆอ่ะ นะว่าว่าเวลาโลกรวนเนี่ยเวลาโลกที่มันแปรปรวนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะอย่างเช่นเรื่องของพายุจากเดิมที่มันเป็นแค่โซนร้อน นะครับเป็นแค่ เป็นเป็นแค่โซนร้อนแล้วก็ มาเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นพายุไต้ฝุ่นจะเกือบจะทุกลูกเลยนะครับ และซึ่งอันนี้คือหมายความว่ามันถูกกระตุ้นด้วยด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาวิธีการรับมือที่มัน ฉับไวกว่านี้แล้วก็เข้มแข็งกว่านี้แล้วก็ ทั้งทุกภาคส่วนนะต้องเข้ามาร่วมกันอย่างจริงจังว่าเราจะทำยังไงการจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับทั้งเรื่องข้อมูลข่าวสารเรื่องของฐานข้อมูลต่างๆว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบให้มันมีให้มันมีรูปแบบที่เวลาที่มันเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยมันจะต้องพร้อมที่จะปฏิบัติทันทีอันนี้คือสิ่งสำคัญที่พี่มองว่าในอนาคตจะต้องดำเนินการครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.สมควรเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็มาประเมินนะเรื่องของความรุนแรงของพายุแมตโมที่ก็ต้องรอลุ้นกันวันสองวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ฉายภาพรวมถึงถึงโจทย์ใหญ่ในการสื่อสารในการเตือนภัยของประเทศไทยแล้วก็ความพร้อมของประชาชนในการปฏิบัติตามด้วยวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ